ปัจจุบันธรรม คำว่าปัจจุบันธรรม ถ้าเผื่อเราทำความเข้าใจตรงนั้นได้ เราก็จะเห็นความจริงที่เกิดขึ้นกับตา หู จมูก ลิ้น กาย ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน เช่นตาเห็นรูป รูปนั้นก็เป็นธรรมที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้ลิ้มรส ในขณะนั้นเดี๋ยวนั้น ก็ถือว่าเป็นธรรมในปัจจุบันธรรม เลยจากนั้นแม้แต่วินาทีเดียวก็เป็นสัญญาไป ไม่ใช่ความจริง ความจริงจะเกิดขึ้นเฉพาะขณะที่รู้ ขณะที่ได้สัมผัส เช่น กายรับสัมผัส เย็น ร้อน อ่อน แข็ง อะไรก็ตาม อันนั้นถือเป็นปัจจุบัน สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั้นเป็นความจริง แต่ถ้าเผื่อเลยไปแม้วินาทีเดียว สิ่งนั้นก็เป็นสัญญาไป คือเป็นความจำไป เป็นอดีตไป เพราะฉะนั้นอดีตเราไม่เอา ผ่านไปแล้วผ่านไปเลย เราดูของใหม่ เราเอาของใหม่ ไม่ว่าจะเป็นกายสัมผัส ตาเห็นรูป หูได้ยิน จมูกได้กลิ่น ลิ้นลิ้มรส ใจรับธรรมารมณ์ คืออารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น อันนี้เราเอาเฉพาะที่สัมผัสกับจิต ถ้าหากว่าเราพอสังเกตได้อย่างนี้ เราก็สามารถฟังธรรมได้ตลอด ฟังธรรมของตัวเอง ธรรมแห่งธรรมชาติ ธรรมอันเป็นธรรมชาติ จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้เอาสิ่งสร้างขึ้นหรือคิดขึ้นมาสอนพวกเรา ไม่ได้คิดขึ้นมาสอนพวกเราเลย แต่เอาความจริงที่เกิดขึ้น เอาสัจธรรมที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนั่นเองมาเล่าให้เราฟัง หลวงปู่มั่นถึงบอกว่า ท่านฟังธรรมตลอด 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้น หลวงปู่ท่านจึงไม่มีปัญหาอะไร ไม่ได้สงสัยอะไร เพราะธรรมชาตินั้นเฉลยมาหมดแล้วในทุกๆเรื่อง ในทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือรส เป็นกลิ่น เป็นเสียง ก็มาสัมผัสณปัจจุบันกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นความจำหรือสัญญาจึงไม่เกิดประโยชน์อะไรกับเรา ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับจิต สิ่งที่จะทำให้เกิดปัญญาได้ก็คือ ปัจจุบันที่เราเห็นอยู่ เป็นความจริงณปัจจุบันนี้ เช่น เวทนาที่เกิดขึ้น เมื่อกี้ที่เรานั่งฟังหลวงปู่ท่านเทศว่า เวทนาที่เกิดขึ้นนั้น ในขณะที่เราได้รับ ให้พิจารณาอย่างท่องแท้กับเวทนาตัวนั้น ว่ามันคนละอันกันจริงหรือไม่ ให้วิเคราะห์ใช้วิจารณญาณในการพิจารณาตามความเป็นจริง ทุกครั้งที่เวทนาได้เกิดขึ้น จริงๆแล้วเวทนาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับจิตเลย คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้รู้ จิตนั้นไม่เจ็บ จิตนั้นรู้เฉยๆ แม้แต่ตัวเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองเจ็บ แต่เขาเป็นของเขาอย่างนั้น ความเจ็บมันเป็นของตายต่างหาก และอวัยวะส่วนที่เจ็บนั้นก็ไม่รู้ว่าตนเองเจ็บ เช่น หนังไม่เจ็บ เนื้อไม่เจ็บ เอ็นไม่เจ็บ กระดูกไม่เจ็บ แต่มีอุปาทานตัวเดียวเท่านั้น ที่ไปสำคัญมั่นหมายว่าเราเจ็บ ทั้งๆที่เราก็ไม่มี มีแต่จิตเป็นผู้รู้เดี่ยวๆเท่านั้น เมื่อจิตเรายอมรับอย่างนั้น เห็นตามความเป็นจริงอย่างนั้น เราไม่สามารถปฏิเสธคำสอนของพระพุทธเจ้าได้เลย ยอมรับด้วยความเต็มใจ เชื่ออย่างสนิทใจ เชื่ออย่างไม่มีความสงสัยแม้แต่น้อยภายในจิต เมื่อเราสามารถเข้าใจเรื่องขันธ์ห้าได้แล้วว่า ตาเห็นรูป รูปนั้นก็เป็นธรรม จมูกได้กลิ่น ลิ้นลิ้มรส อย่างที่ว่า มันก็เป็นธรรมชาติทั้งหมด ไม่มีอะไรเป็นอะไร ไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคกับอะไร ไม่มีอะไรขัดแย้งกับสิ่งใด ไม่ได้ปีนเกลียวกันเลยระหว่างขันธ์ทั้งหลายกับจิต แต่จิตที่มีกิเลสหรือจิตที่มีปัญหา มันจะปีนเกลียวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มากระทบ มันขัดแย้งไปหมด เสียงดีก็พอใจ เสียงไม่ดีก็ไม่พอใจ จริงๆแล้วความพอใจและไม่พอใจมันก็เป็นอีกขันธ์หนึ่งต่างหาก ที่ต่างออกไปคือตัวที่สาม จิตไม่ได้เป็นตัวพอใจหรือไม่พอใจ ยินดีหรือไม่ยินดี จิตได้แต่รู้เฉยๆ รู้แล้วจบ รู้แล้วไม่คิดปรุงแต่งไม่อะไรทั้งนั้น หรือแม้คิดปรุงแต่งขึ้นมา มันก็เป็นคนละอันกับจิตอีก คือสังขารความคิดก็เป็นคนละส่วนกัน มันเป็นคนละส่วนทั้งหมดเลย ทุกสิ่งที่เข้ามากระทบขันธ์ห้าของเรา หรือกระทบใจของเรานี้ เปรียบเหมือนไม้ตีระฆัง ไม้ ระฆัง และเสียง เป็นคนละอันกัน ส่วนเสียงที่ได้ยิน ในขณะที่หูของเราได้รับสัมผัส เสียงอันนั้นก้องกังวานแล้วก็เงียบไป ก็เรียกว่า เกิด ดับ ซึ่งขันธ์ก็มีการเกิดดับทั้งนั้น แต่จิตอันนี้ซึ่งเป็นจิตที่เที่ยง พระพุทธเจ้าสอนว่า จิตอันนี้เป็นของเที่ยง เสียงระฆังเกิดขึ้นก็รู้อยู่ เสียงระฆังดับไปก็รู้อยู่ เพราะฉะนั้นจิตจึงไม่ตาย เป็นของเที่ยงแท้แน่นอน รู้อย่างเดียวเท่านั้น เกิดก็รู้ ตายก็รู้ ไม่มีคำว่าดับ ดังคำที่หลวงปู่ท่านบอกว่า แม้จะตกนรกไปถึงแสนมหากัป จิตก็ไม่มีคำว่าตาย แม้จะขึ้นสวรรค์ไปกี่ชั้น เป็นพรหมไปกี่ชั้น เมื่อหมดจากบุญ หมดจากวาสนา จิตดวงนี้ก็ลงมาเสวยสิ่งที่เคยทำเคยสร้างไว้ ซึ่งส่วนมากเป็นบาปที่เราสร้างไว้ไม่มีประมาณ มันปฏิเสธไม่ได้เลย จิตต้องรับตลอด ไม่ว่าดีหรือชั่ว แต่ชั่วมากกว่า สิ่งที่ไม่ดีมากกว่า เราเกิดมาไม่มีประมาณ เกิดมานับไม่ได้ ไม่รู้ต้นรู้ปลายมาจากเมื่อไหร่ เพราะการที่เราเข้ามาได้ยินได้ฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี้ เรามาเข้าใจตรงนี้ เราก็รู้อีกว่า สิ่งเหล่านี้เราไม่เคยเข้าใจ ไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลย นับตั้งแต่วันที่เราเกิดมา ก็เพิ่งวันนี้เดี๋ยวนี้เอง ที่เราสามารถเข้าใจ และพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างลึกซึ้ง เช่น เห็นว่าเวทนานั้นไม่ใช่เราจริงๆ อย่างนี้สรุปออกมาจากใจนี่เอง ว่ามันคนละชิ้นคนละอัน จริงอยู่เวทนานั้นไม่ได้หายไปไหนเลย แล้วก็ไม่มีใครอยากพบ ไม่มีใครอยากเห็น แต่จะทำได้อย่างไร ในเมื่อเราสร้างกรรมมาแล้ว เราก็ปฏิเสธไม่ได้ เวทนาเหล่านี้ก็ต้องล่องลอยมาให้เราเห็น ก็เพียงแต่เห็น พระอริยเจ้าท่านก็เพียงเห็น แล้วก็จบ ไม่มีเจ้าของในเวทนาเหล่านั้น ในโลกนี้ทุกสิ่งไม่มีใครเป็นเจ้าของเลย ไม่ว่าจะเป็นรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณเหล่านี้ ไม่มีใครเป็นเจ้าของ เพราะอะไร ก็เพราะมันไม่มีเรา พิจารณาหาเราแล้วไม่เจอเลย ว่าเรามันอยู่ตรงไหน เราลองวาดภาพไปดู ตรงนี้ก็เส้นผม ตรงนี้ก็ขน อันนี้ก็เล็บ อันนี้ก็หนัง อันนี้ก็ฟัน กระดูกเอ็นสิ่งเหล่านี้ไม่มีเจ้าของ มีความสำคัญมั่นหมายของอวิชชาที่มันครอบงำจิตใจของเรามานาน ทำให้เราเข้าใจผิด คิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรา นับตั้งแต่รูปอันเป็นสิ่งหยาบๆ ละเอียดลงไปเป็นนามธรรม อันได้แก่ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อารมณ์ต่างๆ เราสามารถมองตามเห็นความเป็นจริงว่า ขันธ์เหล่านี้ไม่เกี่ยวกับผู้ใดทั้งนั้น ไม่เกี่ยวแม้แต่เรา เพราะเราก็ไม่มี หาเราไม่เจอ อย่างที่ว่าเมื่อสักครู่ ว่าร่างกายมันก็เป็นดินน้ำลมไฟผสมกันอยู่ ส่วนจิตก็เป็นแต่ผู้รู้ไม่มีเจ้าของอีกเหมือนกัน จิตเป็นเพียงธรรมธาตุอันหนึ่ง เปรียบเหมือนธาตุน้ำที่ไม่มีเจ้าของ ไม่มีเราเป็นเจ้าของ ธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุลม ธาตุไฟ ไม่เคยมีเจ้าของเลยตั้งแต่ไหนแต่ไรมา แต่ธรรมธาตุคือจิตอันนี้ ทำไมมันถึงมีเจ้าของ มันเป็นเรื่องแปลก พอจิตเป็นของเรา รูปเป็นของเรา เวทนาก็เป็นของเรา สังขารความคิดก็เป็นของเรา วิญญาณก็เป็นของเรา อารมณ์ต่างๆเป็นของเราหมด ดีใจเสียใจ เป็นเราทั้งนั้น แม้เราจะหิว เราจะอิ่ม เรายาก เราจน เรารูปร่างหน้าตาไม่ดี สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเราขึ้นมาหมดเลย แต่ถ้าหากว่าเราค้นเจอต้นตอจริงๆว่าเราอยู่ที่ไหน เราพิจารณาตามหาความเป็นจริงดู มันไม่มีเรา เพราะจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้มันไม่เป็นไปตามเราคิดนึก ถึงแม้เราเคยคิดนึกตามครูบาอาจารย์ได้ แต่ว่าจิตไม่ยอมรับ เมื่อจิตไม่ยอมรับ ถามว่าทำอย่างไรจึงจะให้จิตมันยอมรับ อันนี้เราก็ต้องปฏิบัติไป พิจารณาไป ละตั้งแต่ขันธ์ห้าเป็นต้นไป หลังจากละขันธ์ห้าไปแล้ว มันก็เหลือจิตกับเราเท่านั้นเอง สองตัวเท่านั้น เมื่อมาพิจารณาถึงเรา พิจารณาถึงจิตจริงๆอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านบอก ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า เราไม่มี มีแต่ธาตุ ธรรมธาตุที่รู้อยู่เท่านั้น เมื่อพิจารณาเห็นตามเป็นจริงตรงนี้ แล้วจิตก็จะยอมรับ เมื่อจิตยอมรับความจริงนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเบาหมดเลย มันเปิดโลกทั้งหมดเลย สมมุติที่เราคิดว่าเรารู้แล้ว เราเข้าใจแล้ว ตามสัญญาที่เราได้เคยได้ยินมา มันไม่เป็นอย่างนั้นแม้แต่น้อย ที่เราว่าเรารู้นั้น เราไม่ได้รู้ไม่ได้เข้าใจเลย แต่เมื่อเรามาพิจารณาเรากับจิตจริงๆแล้ว เห็นตามความเป็นจริงว่า จิตนี้เป็นอิสระ จิตนี้เป็นธาตุหนึ่ง เรานี้กระเด็นออกจากจิตเลย คำว่าเราหายไปเลย กระเด็นออกไปเลย ในความรู้สึกของนักปฏิบัติจะเห็นว่า ไม่มีเราจริงๆ เราลอยออกไปจากผู้รู้เลย ทีนี้ผู้รู้ก็เป็นอิสระ เป็นกลางๆ ที่ไม่มีเจ้าของ ความรู้สึกเช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในใจของผู้ปฏิบัติมาก่อนเลย ตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ เราสามารถพิจารณาตามความเป็นจริง เราก็จะเห็น ไม่ขัด ไม่แย้ง ไม่โต้ ไม่เถียง กราบท่านได้อย่างสนิทใจ สิ่งเหล่านี้สามารถปฏิบัติได้ทุกคน ไม่ว่าหญิง ไม่ว่าชาย อย่างที่หลวงปู่ท่านว่าไว้เมื่อกี้ แม้แต่ฆราวาสที่ถือกันนักถือกันหนาว่า ฆราวาสไม่สามารถปฏิบัติให้ถึงมรรคผลนิพพานได้ อันนี้ก็ได้แต่นึกคิดกันไป คาดหมายกันไป คิดว่าคงจะถึงไม่ได้หรอก เพราะเราไม่ใช่พระ เรายังมีกิเลสเต็มตัว เรายังมีครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบอยู่ มันก็ปรุงไป จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้มันเป็นความคิดเท่านั้น เป็นความคิดที่กิเลสหลอกมา เป็นกิเลสตัวหนึ่งที่มันปั้นขึ้นมาเป่าหูเจ้าของว่า อย่าไปปฏิบัติเลย เกินบุญ มันเลยบุญเลยวาสนาของฆราวาสที่จะทำอย่างนั้นได้ แล้วเราก็ไปเชื่อมันอีก แทนที่จะฉลาดขึ้นก็โง่ลงไปอีก หลอกเราให้ตกนรกหมกไหม้หมุนเวียนเปลี่ยนไปในสามแดนนี้ จะทำความดีจะปฏิบัติพิจารณาให้เห็นความเป็นจริง มันก็มาขวางกั้นซะ เหมือนกับตัดน้ำมาขวางทางตัวเองอย่างนั้น ขุดบ่อขุดเหวมาขวางเราไว้ด้วยความคิดนิดเดียวเท่านี้ มันก็สามารถปิดกั้นทางเดินของเราได้ นี่ก็เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ท่านพยายามแนะนำสั่งสอนเรา อย่างความคิดที่ฆราวาสเป็นอรหันต์อยู่ได้ไม่เกิน7 วัน ก็ว่าไปอย่างนั้น อ้างพระไตรปิฎก ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า พระไตรปิฎกใดก็ตาม ถ้าเผื่อเป็นก้างเป็นขวากเป็นหนามในการที่จะให้เราเดินต่อไปข้างหน้าไม่ได้นั้น ถือว่าเป็นก้างปลาที่ไม่ควรจะเสพเข้าไป ไม่ควรกินเข้าไป เราผู้มีสติปัญญา ก็ควรจะกินแต่เนื้อปลาเท่านั้น เราไม่ควรจะกินก้างปลาเข้าไป สิ่งเหล่านี้เล่าลือกันนักว่า ฆราวาสอยู่ได้ไม่เกิน7 วันแล้วก็ต้องตายจากกันไป เพราะว่าจิตไม่บริสุทธิ์ รู้ได้อย่างไรว่าจิตเขาไม่บริสุทธิ์ จิตเป็นธรรมธาตุซึ่งบริสุทธิ์ผุดผ่องมาแต่ไหนแต่ไร ไม่มีอะไรในสมมุติที่จะไปเจือปนจิตดวงนั้นได้เลย ดังนั้นความคิดนี้จึงไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด เพราะสมมุติก็คือสมมุติ วิมุตติก็คือวิมุตติ ไม่สามารถจะเอาเหตุผลของสมมุติมาลบทำลายธรรมอันบริสุทธิ์นี้ได้ เพราะเป็นคนละมิติกัน นี่ก็พูดตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเรามา เป็นอย่างนั้น ทุกคนสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง ไม่มีใครต้องเชื่อใครทั้งนั้น พูดกันไปตามทาง เราก็สามารถเดินตามนี้ แล้วเห็นตามความเป็นจริงนี้ได้ด้วยกัน คนร่ำคนรวย คนยากคนจน คนพิการ แม้แต่ยาจกขอทานอะไรก็ตาม ก็สามารถเข้าถึงสิ่งนี้ได้ด้วยกันทั้งนั้น เพราะทุกคนล้วนมีทั้งกิเลสและจิตด้วยกัน มันไม่มีอะไรสกปรกหรอก ไม่มีอะไรสกปรก แล้วก็ไม่มีอะไรสะอาด ทุกอย่างเป็นกลางหมด แม้แต่อุจจาระเองก็เป็นกลางของมัน ใครเล่าไปบอกมันว่าสกปรก เราเป็นผู้ไปบอกว่าสกปรก ถ้าเขาไม่สกปรก ไม่เป็นอย่างนั้น เขาก็ไม่ใช่อุจจาระ ก็เป็นไปตามธรรมของเขา ทองคำก็ไม่มีใครไปบอกว่าเป็นทองคำ ว่าเขาบริสุทธิ์ ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติของเขาอย่างนั้น ถ้าเราไปถามต้นไม้ว่า ต้องการอะไรระหว่างทองคำกับอุจจาระ ต้นไม้ก็บอกว่า ฉันเอาอุจจาระดีกว่า ซึ่งความต้องการของของแต่ละสิ่งแต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกัน